อนุรักษ์ให้คงอยู่ เพื่อวิถีชีวิตที่ยั่งยืน ในกิจกรรมค่ายเยาวชน อนุรักษ์ปะการังและสัตว์ทะเลหายากในพระดำริ โดยทัพเรือภาคที่หนึ่ง กองทัพเรือโดยทัพเรือภาคที่หนึ่ง จัดกิจกรรมค่ายเยาวชน อนุรักษ์ปะการังและสัตว์ทะเลหายากในพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ในพื้นที่จังหวัดระยอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง และวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยมีคณะนักเรียนและครูจากโรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร จังหวัดระยอง จำนวน แปดสิบ คน เข้าร่วมกิจกรรม มีเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทย ฝั่งตะวันออก มาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับหญ้าทะเล สัตว์ทะเลหายาก และความสำคัญของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อีกทั้งยังได้จัดกิจกรรมปลูกเสริมป่าชายเลน ปล่อยพันธุ์ปลาทะเลและเต่าทะเลที่รักษาหายแล้วจากศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ และศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากจังหวัดระยอง จำนวน สิบเอ็ด ตัว เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกรักและส่งเสริมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทางทะเลและชายฝั่ง News24 นิราช นันทพล ทิพย์ศรี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน